มีดทำครัวมีได้หลายแบบ แต่เมียตัวแสบ มีได้คนเดียว ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TanTips หยิบมาเล่า ผมนะครับเชฟแทนเจ้าเดิม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง มีดแต่ละชนิดที่ผมใช้ทำอาหารนะครับแล้วก็ใช้ใน ร้านของผมเองด้วยนะครับ คือมีดพวกนี้มันจะมีหลายแบบมากเราต้องเลือกให้ ถูกต้อง เหมาะสมกับงานที่เราจะใช้มีดตัวนี้ครับเป็นมีดที่ผมใช้ หั่นเนื้อเป็นประจำนะครับหลักๆเลยจริงๆมันมีเยอะแยะมากมายเลยอาจจะมีเป็นรูปแบบ เป็นปังตอเป็นอะไรเยอะแยะเลยแต่อันเนี้ย ถ้าจะต้องเลือกผมจะเลือกแค่สาม สามเล่มนี้เลยใช้นะครับ อันแรกเลยอ่าอันนี้ชว ซามูไรทูเปอร์ ไม่ใช่ฮะอันนี้จริงๆเป็นมีดหั่นเนื้อ มีดเนี่ย ทำไมมันถึงต้องยาวขนาดนี้เพราะมันใช้กับเนื้อที่มีหน้าตัดใหญ่มากเนี่ยฮะประมาณนี้เพราะว่าอะไรฮะถ้ามีดมันสั้นเนี่ยเวลาคุณหั่นเนี่ย มันไม่เขาเรียกว่ามันสั้นกว่าหน้าตัดเนี่ยทำให้รอยตัดมันไม่สวยแต่เนี้ยมันตัดทีเดียวเลย ทั้งก้อนเนื่องจากมีดมันมันยาวนะครับเขาเลยจะออกแบบดีไซน์ให้ตรงปลายเนี่ยมนตรงปลายจะไม่คมนะฮะเพราะป้องกันเพราะมันยาวอ่ะมันเกะกะเก้งก้างอาจจะไปเสียบโดนใครเขาก็ได้เขาเลยทำปลายให้มนแต่มีความคมมากนะฮะอันนี้อันเนี้ยใช้บ่อยมาก ชว ดาบวงพระจันทร์ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ จะเป็นมีดเขาเรียกเป็น butcher ที่ butcher ชอบใช้นะครับอาจที่เราจะเคยเห็นในคลิปไม่ว่าจะเป็นของซอเบหรือของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาชอบใช้กันอยู่แล้ว คือมีดเนี้ยมันมีความโค้งของมันอยู่เวลาตัดข้อดีนะฮะเวลาเราลง ลงมีดกับเนื้อไปปุ๊บเนี่ยมันเดินหน้าถอยหลังได้มันสามารถด้วยโค้งเนี่ยฮะตรงเนี้ยมันเฉือนขึ้นเฉือนลงได้ มันไม่ใช่มีดที่แบบกรีดอย่างนี้อย่างเดียวแต่มันอย่างนี้ได้ด้วยฮะไถขึ้นไถลงทำให้เราไม่ต้องยกมีดออกจากก้อนเนื้อทำให้รอยตัดเนี่ยมันเนียบขึ้นคมขึ้นรอยตัดก็จะไม่เป็นหยัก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 เหมือนผ้าม่านนะฮะอ่ะ อันต่อไป อันนี้ จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะอันนี้เป็นมีดที่เขาเรียกว่า boneless นะครับก็คือเป็นมีดเลาะกระดูกมันสามารถเข้าตามซอกตามซอยเลาะกระดูกได้ดีทำไมมันต่างจากมีดอย่างอื่นยังไงมันจะมีความยืดหยุ่นเพราะว่าเวลามันเข้าซอกเข้าซอยเนี่ยฮะกับกระดูกเนี่ยมันสามารถบิดตัวได้เห็นไหมฮะ ทำให้มีดไม่หักนั่นเองบิดตัวโค้งได้มันมีความยืดหยุ่นสูงมันเป็นมีดเลาะกระดูกแล้วก็เป็นมีดที่ผมชอบใช้ทิมขอบเนื้อเพราะมันสามารถบิดตัวได้โค้งได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเป็นมีดที่มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ ถ้าให้ผมเลือกมีดสามแบบสามเล่มสามสไตล์ในการทำ butcher หั่นเนื้อ dry age ของผมผมจะเลือกสามเล่มนี้เสมอ เมื่อกี้นะฮะเราพูดถึงเรื่องชุดมีดที่ผมใช้ในการ butcher เนื้ออยู่แล้ว แต่จะมีชุดมีดที่เขาเรียกว่ามีดสามัญประจำบ้านนั่นเอง ที่หลายๆคนก็ต้องมีไว้ใช้ ตัวมีดเนี่ยถ้าเป็นผมผมผมจะแนะนำเลยว่าอันแรกที่ควรจะต้องมี ถ้าถ้าให้ผมเลือกมีดแบบเดียวนะฮะแล้วเข้าครัวผมจะเลือกแบบนี้ อันนี้ก็เรียกว่า มีดเชฟทรงก็จะโค้งอย่างนี้เหมาะแก่การที่เราจะหั่นหรืออย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้คือไว้ทำอะไรฮะเนี่ยเวลาเราสับละเอียด เห็นไหมฮะนี่ฮะ อ่ามันเหมาะกับการสับกระเทียมสับสับละเอียดพวกหอมพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันความโค้งมันมันเหมาะกับการใช้นะฮะแล้วก็เฉือนได้แล่ได้เหมาะมากนะฮะ ส่วน อันต่อไปอ่ามันก็จะเป็นอันนี้ จะเป็นมีดยาวปลายแหลมเหมาะกับการอะไรไหมฮะ แล่หรือเลาะพวกพังผืดพวกอะไรพวกนี้เล็กๆได้ดีมากนะครับแล้วก็ เหมาะกับการแล่ปลา แล่ปลาก็จะทำงานได้ดีมากเหมือนกันนะครับก็นี่เป็นตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ จะเป็นตัวนี้ฮะตัวน้องจิ๋วทำงานในพื้นที่เล็กๆได้ดีเลาะอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่เล็กๆได้ดีแล้วก็ใช้ปอกผลไม้ได้ด้วย นะครับปอกผลไม้สะดวกคือคุณนึกภาพนะคุณเอานี้ไปปอกผลไม้นะ โหใหญ่มากไม่ถนัดหรอกฮะ อ่ะทีนี้มันจะมีอีกอันนึงเขาเรียกว่าเป็นมีดตัวช่วยแล้วกัน คือตัวนี้ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ มีดมันมีรอยหยักนะ เอาไว้ทำอะไร มีดเนี้ยไว้หั่นพวกขนมปังคือขนมปังเนี่ยมันมีความร่วนแต่มันยุบตัวได้ คือถ้าเกิดคุณใช้มีดธรรมดาเนี่ยหั่นลงไปเนี่ยคุณต้องออกแรงกด พอออกแรงกดปุ๊บขนมปังจะยุบตัวแต่ถ้าเกิดคุณใช้มีดหั่นเงี้ย มันจะไม่ยุบตัวฮะแล้วมันก็จะสวยกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นคุณเป็นคนที่ชอบกินขนมปังก็แนะนำอันนี้สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่มันมากับ ชุด พวกนี้นะฮะเมื่อคุณมีมีดแล้วคุณก็ต้องมีที่ลับมีด อันนี้ก็เรียกเป็นสตีลเป็นลับมีดแบบแบบเป็นแท่งเหล็กนั่นเอง คือจะช่วยทำให้มีดคุณเนี่ย คมนานยิ่งขึ้นเวลาพอเราใช้ใช้ไปมีดก็จะทื่อ พอมีดมันทื่อปุ๊บคุณก็ต้องมาลับเพื่อมันเกิดความคมนั่นเอง แต่ หลายๆคน ลับมีดไม่เป็น ลับมีดทำยังไงทำไมลับแล้วมันไม่คม อันเนี้ยเดี๋ยวตอนหน้าผมจะมาสอนลับมีดแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ทำไมมันถึงสำคัญมากกับการลับมีดให้คม สรุปเลยนะฮะ มีดเนี่ยถ้าคุณจะ มันก็แบ่งแยกกันเป็นหลายประเภทแล้วกัน ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคุณก็ใช้แบบนี้นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องทำครัวทั่วไปก็แบบที่ผมบอกนี่เลยนะครับสำหรับคนที่รักการทำอาหารรักการทำครัว มีดเนี่ยคืออุปกรณ์สำคัญเลยทีเดียวที่คุณจะขาดไม่ได้ ลงทุนกับมันนิดแต่คุณจะมีความสุขกับการทำอาหารได้มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ติดตามก็กด Subscribe เลยนะฮะเป็นกำลังใจเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปดีๆมีคุณภาพให้ท่านผู้ชม ต่อๆไปอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ